สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลายสาระมาแล้วนะครับผมอ่ะนะครับผม คุ้นกันไหมกับพระพิมพ์นี้นะฮะเปิดโลกทิ้งดิ่งเออ ทำไมถึงเรียกว่าเปิดโลกทิ้งดิ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์ปล่อยปล่อยพระหัตถ์ลงมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพิมพ์ปล่อยพระหัตถ์ลงมาอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเปิดโลกทิ้งดิ่งนะครับผมอ่ะ นะครับเดี๋ยวดูเนื้อก่อนสิ ให้ทายกันให้ดูแบบงงๆกันก่อนนะฮะดูเนื้อสิดูความเก่า เห็นไหมฮะ ความเก่าประมาณไหน นะครับ เอฟ ซี ว่าความเก่านี้ประมาณไหนถึงกรุไหม อ่ะ ถึงกรุไหมคอมเมนต์ ข้างหลังมีลายมือหนาๆด้วยนะฮะ มีรอยไข คราบไขขาวติดตามซอกด้วยนะฮะ อ่า นะครับดูเหมือนกับพิมพ์ สุโขทัยเนาะนะครับดูเหมือนพิมพ์สุโขทัยแต่ถ้ามีขีดมีขีดมีขีดข้างมีขีดข้าง อ่าถ้ามีขีดข้างมันก็จะเป็นสกุลของอ่าสุโขทัยก็คือพระกูดอนลานนะครับพระกูดอนลานก็มีนี่แหละปางทิ้งดิ่งด้วยแต่ว่ามันจะมีขีดขีดด้านข้าง มีมีขีดด้านข้างแต่อันนี้ไม่มีขีดด้านข้างนะครับก็ จะออกคล้ายๆอ่ากุเตาทุเรียงไหมหรือทุเรียนหมอนทอง <laughs> หรือเตาทุเรียงเตาทุเรียนเตาทุเรียงเออผมออกออกเสียงถูกไหมเขาต้องออกเสียงว่ายังไงเตาทุเรียงไหม นะฮะก็เหมือนแต่ว่าเนื้อดูเก่านะครับเนื้อดูเก่าแต่ความแกร่งเนี่ยแต่ความแกร่งเนี่ยนะฮะน้อยไปนิดนึงความแกร่งยังไม่ถึงยุค ตามสไตล์ของ ดินสุโขทัยนะครับถ้าใครดูในเขาเรียกอะไร ดูใน ในในคลิปผมหลายๆคลิปเนี่ยก็จะเห็นพระดินสุโขทัยที่มีความแกร่งเดี๋ยวเอามาให้ดู แป๊บหนึ่ง ลมพัดแรงมากเลย ไม่ใช่เลยหรอกเสียงสังกะสี <laughs> อ่ะอันนี้เป็นลานดอกไม้เห็นไหมฮะลานลานลานดอกไม้นะฮะทั้งความเก่าทั้งความแกร่งเห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็นยุคสุโขทัยนะฮะมันจะมีทั้งความเก่าเห็นไหมฮะแล้วก็ความแกร่ง อ่าความเก่าแล้วก็ความแกร่ง นะฮะนี่ นี่ ความเก่าทั้งความแกร่งนะฮะแต่อันเนี้ยนะฮะ เห็นไหมมีความเก่าแต่ว่า เนื้อพระมันไม่ได้แกร่งไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะฮะนี่ อ่ะ นะฮะเนื้อพระนี่ไม่ได้เห็นไหมฮะมีความเก่า แทบจะ แทบจะดูเก่าแบบถึงกันเลยแต่ว่าถ้าใครได้จับด้วยมือ ได้สัมผัสด้วยมือได้แบบ จับองค์จริงก็จะเห็นว่าก็จะมีสังเกตได้ว่านะครับ ความเก่าถึงกันแต่ว่าความแกร่งเนี่ยความแกร่งไม่ถึงกันองค์เนี้ยจะแกร่งกว่ามีความแน่นกว่านะครับผมแต่อันเนี้ย จะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยแน่นนะครับผมอ่ะ นะครับตามที่ไปค้นข้อมูลเทียบพิมพ์แล้วก็ค้นข้อมูลมาเทียบพิมพ์มารวบรวม ไปดูข้อมูลมาโดยเขาเรียกอะไรนะ โดยอย่าง อย่างเขาเรียกอะไรมีความ คิดนะมีความคิดแน่ชัดไปทาง พระเกจินะครับพิมพ์นี้นะฮะถ้าเรียกตามชื่อถ้าเราไปค้นค้นใน Google นะครับหรือค้นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยนะเราให้ค้นคำว่าพระร่วง พระร่วงปางทิ้งดิ่งนะครับพระร่วงปางทิ้งดิ่ง หลวงพ่อทบวัดชนแดนเนื้อสวรรคโลกปีสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับงงไหม งงไหมเอออยู่ดีๆหลวงเออหลวงปู่ทบต้องมาทำพระกุเหรออะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อทบวัดชนแดนมีด้วยเหรอแบบนี้เออทีแรกผมก็งงเหมือนกัน ทีแรกผมนึกว่าเป็นของสุโขทัยนั่นแหละเป็นปางสุโขทัยเป็นเตาทุเรียนก็เนื้ออาจไม่ถึงอาจจะเป็นแบบ แถวแถวกุดอนลานกุวัดเขาพระศรีอะไรอย่างเงี้ยเนื้อออกไปทางกุวัดเขาพระศรีสุโขทัย นะครับแต่ว่านะครับไปเทียบดูในข้อมูลแล้วนะครับเป็นของหลวงพ่อทบนะครับเขาเรียกเป็นปาง พระล่วงนะครับพระล่วง พระล่วงปาง ทิ้งดิ่งนะครับสุโขทัยเนื้อสวรรคโลกนะครับพระองค์นี้นะครับเขาบอกว่าผู้ที่ผู้ที่สร้างถวายนะครับผู้ที่ทำสร้าง สร้างมาถวายเนี่ยนะครับก็เป็น เป็นอะไรนะเป็นเป็นคนเป็นชาวสุโขทัยชื่อมหาสมถ้าตามข้อมูลที่ไปอ่านดูนะครับ มหาสมหรือพระมหาสมหรือมหาสมเอออะไรนี่แหละนะฮะก็ท่านก็ได้นำมาถวายในในช่วงที่ หลวงพ่อทบเนี่ยนะฮะจะสร้างอุโบสถ จะสร้างพระอุโบสถเออท่านก็ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อทบมั้ง อ่าเพราะว่าท่านสึกออกมาแล้วก็มาได้เขาเรียกนะ ไปแต่งงานกับเจ้าของร้านทองอ่ะเจ้าของร้านทองอะไรตามประวัตินะนะครับแล้วเออนั่นแหละรู้ว่าท่านหลวงพ่อทบจะจะสร้างโบสถ์ก็เลยทำพระมาถวายให้ท่านเสกเพื่อเพื่อหาทุนสร้างโบสถ์อะไรประมาณนั้นในในข้อมูลการจัดสร้างส่วนการจะอ่าส่วนอ่าเขาเรียกอะไรนะ มวลสารเนี่ยฮะเขาใช้มวลสารอ่า พระสกุลสุโขทัยนะครับพระสกุลสุโขทัยที่แตกหักชำรุดเนี่ยนะฮะมาบดแล้วก็กดพิมพ์ใหม่นะครับมาบดแล้วก็กดพิมพ์ขึ้นมาใหม่ก็เลยทำให้เนื้อพระเนี่ยดูเก่านะครับดูเก่าแต่ว่า ความแกร่งเนี่ยนะฮะความแกร่งยังไม่ถึงพระกุนะครับเห็นไหมมันคล้ายนะ เออมันคล้ายถ้าคนดูพระกุไม่ขาดเนี่ยบอกว่าเป็นพระกุเลยแต่ว่ามันคล้ายไงเห็นไหมเป็นพระเนื้อดินเก่าโอ้ย แต่ว่าเห็นไหมความแกร่งความเนี้ยมันมันยังไม่สู้พระที่เป็นพระกรุจริงๆนะมันจะมีความต่างกันอยู่ อ่าพอสมควรนะครับอ่านิดหน่อยหรือพอสมควรแต่พิมพ์อะไรเนี่ยโอ้ยแกะได้ ได้เหมือนของโบราณเลยเออทำได้แบบเนียนมากเลยนะฮะผม เขาก็จะทำอยู่สามพิมพ์นะครับมีพิมพ์ มีพิมพ์พระ พระล่วงนั่ง พระล่วงนั่งเชตุพนไหมเออมีพระ พระล่วงนั่งเชพิมพ์เชตุพนพระล่วงนั่งเชตุพน พระล่วงเล็บมือพระล่วงนั่งเชตุพนพิมพ์เล็บมือแล้วก็พระล่วงยืนเปิดโลกเขาบอกทำอยู่สามพิมพ์ นะครับทำอยู่สามพิมพ์นะครับเนื้อก็เหมือนกันเนื้อก็เป็นออกเป็นสีดำเขาเรียกเนื้อสวรรคโลก นะครับตามข้อมูลก็เรียกว่าเนื้อสวรรคโลกนะครับ แล้วก็ ตามของเดิมที่แจกจากวัดเนี่ยนะครับตามของเดิมที่แจกจากวัดเนี่ยเขาจะมีใบอะไรนะใบกำกับอ่ะใบกำกับพระอ่ะเขาเรียกใบฝอยไหมหรือใบกำกับอ่ะใบที่บ่งบอกว่า อ่า อ่าทำอะไรขายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใบบอกว่าเออสร้างเรื่องเนื่องด้วยวาระอะไรอะไรเนี่ยเขาจะเขาจะเขียนว่า พระ ปางพระล่วงปางเปิดโลกทิ้งดิ่งพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวรรคโลกอะไรอย่างเงี้ยปลุกเสกโดยหลวงพ่อทบหนึ่งไตรมาสนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับปลุกเสกให้ตลอดไตรมาสปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับก็ถือว่าเขาว่าเป็นของที่ หายากแล้วก็พระก็แบบว่าใบกำกับเนี่ยสูญหายไปคนก็ไม่รู้นะฮะคนก็ไม่รู้แล้วก็ทิ้งกันไปก็เยอะแยะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขารวบรวม อ่าแล้วก็กลุ่มกลุ่มที่เป็นกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงพ่อทบอ่ะเขาก็ลงข้อมูลไว้อยู่ก็ลองไปค้นดูนะครับไปดูใน อ่า ไปดูใน Facebook ก็ได้เออไปดูในอ่าอินเทอร์เน็ตค้นดูก็เจอแหละนะครับมันในกลุ่ม อ่าเขาก็จะลงข้อมูลไว้อยู่ว่าทำอยู่สามพิมพ์นะฮะเออนะครับมีข้อมูลอยู่นะครับใครไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ใบกำกับมันก็ไม่ได้เหลือแล้วนะครับผมอ่ะนะครับก็ตามนั้นนะครับส่วนพุทธคุณก็อยู่แล้วนะครับได้ทั้งมวลสารที่มาจากของเดิมก็คือ อ่าของสุโขทัยนะครับของสุโขทัยก็ออกไปทางหนุนดวงชะตานะครับหนุนดวงชะตา อ่าเมตตานะครับเมตตา เมตตาแคล้วคลาดนะครับออกไปทางค้ำดวงหนุนดวงชะตาตามแบบฉบับของพระสกุลสุโขทัยคือให้ครบมีความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตนะครับในด้านต่างๆนะครับเพราะว่าเขาสร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะเออสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระพุทธศาสนาเนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง อ่าต่อต่อมาสืบสืบมาเขาก็เลยมีการสร้างแล้วก็บรรจุกุแล้วก็สืบทอดพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองดังนั้นเนี่ยใครที่ได้บูชาพระสกุลสุโขทัยสกุลกำแพงเพชรนะครับก็จะสกุลทุ่งเศรษฐีนี่แหละก็จะเขาเรียกนะมีความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเหมือนกับที่เขาได้เขาเรียกนะได้ ได้เจตนาที่จะสร้างวัตถุมงคลประเภทนี้ไว้นะครับประมาณนั้นนะนะครับเอารู้ได้ไงจับพลังพระหรือไม่หรอกก็ไปฟังเขามาแล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเกิดทันเหรอจับพลังพระเหรอวะไม่ได้จับพลังพระก็ฟังเขามาอีกทีนะครับผมนี่ เนื้อนะฮะนี่ ดูเก่านะครับแต่ว่าความแน่นเนี่ยยังไม่ได้นะครับนี่เห็นไหม ความแน่นยังไม่ได้นะครับแต่ดูเก่าเพราะใช้มวลเนื้อดินเก่ามาทำใหม่นะครับมากดพิมพ์ใหม่ เห็นไหมฮะแต่ไขก็ขึ้นดีนะไขพระกุนี่ ติดอยู่ตลอดเลยนะฮะนี่ พิมพ์ ไปดูในอินเทอร์เน็ตพิมพ์เหมือนกันเลย นะฮะพิมพ์เหมือนกันเลย อ่า พิมพ์ ไม่ผิดนะครับพิมพ์พิมพ์เหมือนเลยถ้าอินเทอร์เน็ตไม่โกหกเรานะ นะครับนี่เห็นไหม ดูเก่าใช้ได้เลย นะฮะแต่ว่าจัดสร้างปลุกเสกโดยหลวงพ่อทบเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเป็น เป็นช่วงท้ายๆของท่านนะครับ เป็นช่วงท้ายๆของหลวงพ่อทบนั่นแหละนะครับผมนี่เขาบอกหายากอยู่พอสมควรที่หายากเพราะอะไรเพราะคนเขาไม่รู้ไง ผมคิดว่านะ คนเขาไม่รู้ว่าหลวงพ่อทบแบบปลุกเสก รุ่นพระประเภทนี้ด้วยไงเขาก็เลยไม่เขาเรียกอะไร จะทิ้งไปไหม ทิ้งไปแล้วก็ เพราะว่าใบกำกับมันก็หายไปด้วยแหละเนาะนะ ถ้าคนไม่ได้ทำข้อมูลไว้เนี่ยแทบไม่รู้เลยเผลอๆไปเล่นเป็นพระกลุกนะผมว่าเนี่ย เออเผลอๆมีแนวโน้มไปเล่นเป็นพระกุนะครับผมอ่ะนะครับเปิดโลก พระปางเปิดโลกก็เป็นพระแห่งสติปัญญานะครับเป็นพระ อ่าประจำวันพฤหัสบดีอีกปางหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพระแห่ง สติปัญญาเปิดโลกก็คือเปิดโลกทัศน์นั่นแหละเปิดโลกทัศน์เปิดสติปัญญาให้มีความจำที่ดีให้มีสติปัญญาอันเป็นเลิศนะฮะเขาก็มีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับอ้าวใครที่ เกิดวันพฤหัสนะครับหรืออยากได้สติปัญญาที่ดีก็ลองไปหา มาบูชาดูนะครับผมส่วนราคานี่ก็ ผมก็เพิ่งได้มาก็ไม่รู้ว่าเขาเช่าขายกันยังไง <laughs> เช่าหากันยังไงเนาะเอาเดาๆแล้วกัน เดาๆนะน่าจะเป็น หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน บวกลบไหม เออหรือใครมีข้อมูลเขาว่าเขาเขาปล่อยเช่ากันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หนึ่งพัน บวกลบแล้วกันเออไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่ นะครับเอาตาม ที่ผมคาดคะเนเอาเนาะแต่ทั้งนี้นั้นก็คือ การเช่าหาปล่อยเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนมือเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคนสองคนที่จะ ตกลงกันนะครับแต่ว่าก็เป็นพระที่ ดูเก่าเนื้อหาเก่า เนื้อหาเก่าแล้วก็ มีเขาเรียกนะมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ อ่าแน่ชัดอยู่มีข้อมูลที่จะข้อมูลอ่าค่อนข้างที่จะ เขาเรียกพอสืบค้นได้แน่ชัดแน่ใจอยู่นะครับผมอ้าว นะครับก็ลองไป ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกที่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจ นะใครที่มั่นใจไม่มั่นใจก็ลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกที่นะครับเพื่อจะได้ความมั่นใจในการประกอบการตัดสินใจในการ เช่าหาบูชาพระเครื่องประเภทนี้นะ <laughs> ประเภทที่ไม่ได้บ่งบอกอะไรแต่ว่าดูยากหน่อย เออดูยากหน่อยนะครับแล้วก็ต้องอาศัยข้อมูลหลายๆด้านเอานะครับแต่ผมไป search ข้อมูลมาแล้วนะครับไป search ข้อมูลใน Google ในอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะเขาก็ หลายๆเว็บนะครับหลายๆเว็บเขาก็ลงไปในทางเดียวกันว่าชี้ไปทางเดียวกันว่าเป็นของหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมอ้าวใครมีข้อโต้แย้งยังไงใครมีความคิดอย่างไรนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปเอานะครับเออพูดคุยกันได้ไม่จำเป็นต้องนะผมไม่ได้ซีเรียสหรอกใครจะดูแท้ก็ดูไปใครจะดูเก๊ก็ดูไป นะใครจะซื้อก็ add ไลน์มา <laughs> แค่นั้นเองนะครับเอาขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะเออพอใจชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองพระเครื่องเป็นเรื่องง่ายๆแหละ เออพระเครื่องเป็นเรื่องง่ายๆนะครับชอบก็ชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบก็ผ่านก็แค่นั้นเองนะครับผมอ้าวโอเคนะครับลมแรงมากเลยนะครับหน้าหนาวมาแล้วผมออกมาทำคลิปอยู่ที่ทุ่งนาเพอิญลมมันแรงหน่อยนะครับผมอ้าว นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ